เอก ชายหนุ่มผู้ชื่นชอบของเก่า ได้พบกับกล่องดนตรีไม้โบราณในร้านขายของเก่าที่อับแสง มันดูงดงาม แต่กลับเย็นเยือกเมื่อสัมผัส ด้วยความหลงใหล เขาจึงตัดสินใจซื้อมันกลับบ้าน โดยไม่รู้ถึงอาถรรพ์ที่ซ่อนอยู่
คืนนั้น เอกเปิดกล่องดนตรีในห้องนอน แต่แทนที่จะเป็นเสียงเพลงไพเราะ เขากลับได้ยินเสียงกระซิบโหยหวนที่ฟังไม่เป็นศัพท์ดังออกมาแผ่วเบา พร้อมกับแสงไฟในห้องที่กระพริบอย่างน่ากลัว บรรยากาศเริ่มเย็นลงอย่างประหลาด เสียงจากกล่องดังขึ้นทุกคืน เอกเริ่มเห็นเงาของผู้หญิงผมยาวผิวซีดในหางตา เธอมักจะยืนนิ่งอยู่ในมุมมืดของห้อง ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของเขาจนนอนไม่หลับ เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ของเก่าธรรมดา แต่มันคือวัตถุต้องสาป
ด้วยความกลัวสุดขีด เอกตัดสินใจทุบกล่องดนตรีให้แหลกละเอียด ในจังหวะที่มันแตกกระจาย ร่างของหญิงสาวปรากฏตัวเต็มตาด้านหลังเขา ใบหน้าของเธอบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้น และมืออันเย็นเฉียบก็เอื้อมเข้ามาหาลำคอของเขาอย่างช้าๆ